ศึกมาตุภูมิ Motherland of มวยไทยนะครับ จะเป็นมวยหญิง 2 คู่ และมวยชาย 9 คู่ ประเดิมวันนี้เป็นมวยหญิงนะครับ เพชรลดา เพชรหนองกี่กับกิ่งแก้ว อินยิ้มมวยไทยครับคุณเดชาครับ
ครับผมมวยคู่นี้จะทำการแข่งขันในพิกัด 123 ปอนด์เท่ากันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ผ่านการชั่งน้ำหนักไปแล้วครับเมื่อวันวานที่ผ่านมา โดยในรายการนี้ครับศึกมาตุภูมินะครับการชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยนะฮะ จะมีการชั่งน้ำหนักตัวล่วงหน้า 1 วัน
ครับ
นะฮะจะไม่เหมือนกับมวยรายการอื่นๆที่ชั่งเช้าและชกเย็นนะครับ
มวยไทยไม่ได้เป็นเพียงกีฬา แต่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่มาพร้อมกับประเพณีและพิธีกรรม ก่อนขึ้นเวทีชกมวย นักมวยจะไม่รอดเชือกเด็ดขาด เพราะคนไทยมองว่าศีรษะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกาย และไม่ควรอยู่ใต้สิ่งใด ก่อนชก นักมวยไทยทุกคนจะทำพิธีรำไหว้ครู หรือรำมวยเพื่อไหว้ครู การสวมมงคลบนศีรษะโดยมีมาลัยดอกไม้ที่คอเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพิธีกรรมนี้ ตลอดจนลีลาของปี่มวย หรือดนตรีไทยดั้งเดิม เพื่อปลุกพลังของนักสู้ในพิธีกรรมนี้ นอกจากนี้อาจเป็นเวลาที่นักสู้จะได้ยืดเส้นยืดสาย และทำความคุ้นเคยกับสนามประลอง โดยคำที่ว่า โนไหว้ครู โนมวยไทย ไม่ได้เกินจริง แต่เป็นหัวใจหลักของคนไทยและนักสู้ชาวไทย
อ่ะชัดเจนนะครับ มวยไทยต้องไหว้ครูครับ ไล่มาแต่มงคลผ้าประเจียดนวมเต็มแองเกิล มียางกันฟันผู้ชายก็จะมีกระจับนะครับพิรสา ช่อสมครับเพชรลดาเพชรหนองกี่นะครับ วัย 15 ปีครับ ข้อมูลมาจากจังหวัดตรังครับเป็นดาวรุ่งครับ อยู่กับอาจารย์กุหลาบครับ มีชนะปิ่นทอง ชนะปลายฟ้า ชนะแสนสวย ชนะมารวดครับ3ฟอร์มหลังครับพี่แบบ
ไม่ธรรมดานะครับในขณะที่นักมวยมุมน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมครับที่ไหว้ครูอยู่ในขณะนี้ กิ่งแก้วอินยิ้มมวยไทยหรือว่า กิ่งแก้ว แก้วมนนะครับ ปักกิ่งอินยิ้มมวยไทยนี่ชื่อเก่าของเขานะครับฉายาก็คือขุนเข่าเสียงหวาน มันมีที่มาที่ไปนะครับอายุนามนี้21 ปีนะครับเป็นคนจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ก็ อยู่ในการดูแลของคุณเอกมลอินยิ้มเป็นหัวหน้าคณะนะครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผลงานนี้ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ ก็มี ชนะทางด้านของ เพชรน้องเปรมนะครับแล้วก็ชนะน็อกเพชรสายป่านแล้วก็ชนะคะแนนหงฟ้า สำหรับทางด้านของกิ่งแก้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับได้ทราบนิดหนึ่งครับว่าเป็นนักร้องไมค์ทองคำซีซั่นที่ 9 นะครับเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายแสดงว่าเสียงหวานแน่นอนแล้วก็งานอดิเรกหรือว่า งานหลักทางครอบครัวก็ว่าได้นะครับน่าสนใจก็คือรับทำขวัญนาคด้วย
โอ้
ไม่ธรรมดาครับคุณน้อง
อาจารย์ครับ เดี๋ยวดูว่าพลังแข้งกับพลังเสียงอันไหนจะหวานเจี๊ยบกว่ากันคุณพิเชษ
เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ กิ่งแก้วอินยิ้มมวยไทยครับตอนนี้กำลังไหว้ครูแล้วก็โปรยยิ้มไปรอบๆเวทีนะครับ ก็บอกเป็นนักร้องเสียงหวานนะครับแต่ว่าเข่าจะดุหรือเปล่านะครับ วันนี้มาเจอกับเพชรลดาเพชรหนองกี่ครับลูกศิษย์ของอาจารย์กุหลาบนะครับ วันนี้ก็ยินดีด้วยครับอาจารย์กุหลาบ นักมวยชกที่เวทีมวยลุมพินีครับคว้าชัยไปได้อย่างสวยงามทีเดียวครับสำออยน้อย
แม่สาวใต้นี่สมชื่อครับ หน้าตาคมสันทีเดียวนะครับทางด้านของกิ่งแก้ว
น้องจากจังหวัดตรังนะ
ทางด้านของ เพชรลดามาจากจังหวัดตรัง
จังหวัดตรังแต่ว่ามาเรียนหนังสืออยู่ที่หนองกี่นะครับ
เอ๊ะทำไมมาไกลจังฮะ ที่ตรังไม่มีที่เรียนหรือไงครับ อ๋อพ่อกับแม่มาฝากนะ ทำไมอาจารย์อยู่มุมแดงรู้ประวัติมุมน้ำเงินเยอะฮะงง
อาจารย์กุหลาบแสงจันทร์นะครับซึ่งท่านก็อยู่ที่โรงเรียนน้องกี
สนิทเพื่อนเซี้ยกันดีแกน่ารักมากแกน่ารักมาก
พิทยาคมนะครับ โรงเรียนนี้ก็ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องราวของนักกีฬานักมวยเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะครับมีทั้งมวยไทยมวยสากลนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีติดเหรียญมาเนี่ยนะฮะก็มีสิทธิ์เรียนฟรีได้ฮะ
เป็นความโชคดีของน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้มีทั้งอุปกรณ์แจกมีทั้งหอพักอยู่ฟรีคุณพิเชษฐ์ แล้วมีเวทีให้แสดงอีกต่างหากนะครับ รุ่นเรานี่ งานหรูที่สุดก็งานประจำปีนะครับ เดี๋ยวนี้มีทุกเวทีครับโชว์สวยๆนะครับ ป๋าหนุ่มท็อปคิงจะพาไปฝรั่งเศสพาไปอังกฤษนะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับคุณแบนคุณพิเชษครับ
นั่นนะสินะฮะ พูดถึงการไหว้ครูนะครับผู้ชมครับถือว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ของบรรพบุรุษไทยในอดีตที่ผ่านมาครับตั้งแต่ครั้งกาลโบราณนะครับแต่โบราณนี่เราจะเห็นว่ามวยไทยเนี่ยจะชกกันตามลานวัดนะครับขีดเส้นเนี่ยนะฮะก็ ชกกันได้แล้วเขาจะมีการเดินไปรอบๆมุมที่ขีดเส้นเอาไว้นะครับดูว่าตรงไหนเนี่ยมันมีเสี้ยนมีหนามหรือเปล่าตรงนั้นจะไม่ได้เดินไป
นี่คือที่มาที่ไปนะ
นั่นแหละครับ
แล้วก็เหตุผลอื่นอีกก็คือเรื่องของครูบาอาจารย์นะ
นั่นแหละฮะ
สังเวียนนี้ครับ
จะไม่มีเสียงปรบมือจากพี่น้องชาวโคราชสักแปะเลยเลยฮะไหว้ครูมวยสวยขนาดนี้โอ้โหผมนั่งดูผมยังเคลิ้มเลยครับ
ดู
นี่อะไรท่าอะไรคุณพิเชษ
พระรามแผงสอน สีดาแผงสอนแล้วกันครับ
ไม่ยอมมุมแดงไม่ยอมเอาละเอาละ เดี๋ยวเป็นเรื่อง เดี๋ยวเป็นเรื่อง มาดิมาดิมายังไม่ยิง โดนไหมลูกยังไม่โดน
โอ้โห
ไม่โดน
บอกเป็นหยังบอกเป็นหยัง ก็สังเวียนแห่งนี้ครับเราเปิดโอกาสให้นักน้องนักมวยได้โชว์การไหว้ครูอย่างเต็มที่เลยนะครับแม่ยิงซะเลยรัวปืนกลครับ
นี่ โอ้ยมีระเบิดต่างหาก
วางระเบิดอีกอ้าว
เอาละ เดี๋ยวเป็นเรื่อง
แต่สังเวียนแห่งนี้ไม่มีปืนนะ
ไม่มี
เป็นการแสดงท่าทางที่ถูกต้องนะ
ครับ
นะครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีในคู่นี้ครับอาจารย์สนธิเดชอุดร
ไม่
อุดรบูรณ์
บูรณ์นะครับทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินบนเวทีครับ
เราจะใช้กติกานะครับ มวยหญิงชก5ยกยกละ2นาทีพัก2นาทีนะครับเป็นไปตามพรบกีฬามวยทุกประการนะครับแล้วเราก็จะมีการโชว์คะแนนด้วยนะครับฉะนั้น น้องๆนักมวยก็จะออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกๆนะครับแล้วก็มีคะแนนให้เห็นนะครับหมดยกแรกเรามีคะแนนขึ้นจอเลยนะครับ คะแนนจะเป็นยังไงนะครับฉะนั้นนักมวยก็ทีมงานที่เลี้ยงก็จะได้รู้เกมการแข่งขันไปด้วยนะครับจะปรับจะแก้กันยังไงนะฮะ
ขอบพระคุณก่อนนะครับโรงพยาบาลชุมพวงครับแม่จะติดทุ่งสงอยู่นั่นแหละ โรงพยาบาลชุมพวงนะครับ คุณสุวิมล ศรีปรางกุลนะครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษนะครับเป็นแพทย์สนามวันนี้
ครับผม และก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือว่าอิฟมาและที่ขาดไม่ได้ท็อปคิงบ็อกซิ่งครับ
รวมถึงพี่น้องชาวชุมพวงโคราชนะครับจังหวัดใกล้เคียงด้วยครับ ค่อยๆทยอยเข้ามา เริ่มจะหนาตาแล้วครับ
ครับ
โคราชเมืองมวยอยู่แล้วครับคุณพิเชษลูกหลานยักษ์สุขทั้งนั้นแหละครับ
แน่นอน เลยไปหน่อยก็พี่ไม้ใช่ไหม
เอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ
ซ้ายไปครับทีนึงเอา เริ่มกันเลยครับ2นาทีครับมีความหมาย คะแนนออกทุกยกนะครับ ทำได้ทำก่อนเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องเล่นฝีมือ ซ้ายขวาอีกทีหนึ่งซ้ายมาหมัด1 2โอ้โหเปิดเกมบุกครับคุณข่าวเสียงหวาน
นะครับฝ่ายแดงเพชรลดาฝ่ายน้ำเงินกิ่งแก้วนะครับท่านผู้ชมครับดูหุ่นดูไซส์ดูขนาดกันแล้วนะครับเทียบน้ำหนักแล้ว123 ปอนด์เท่ากันนะครับชั่งไปเมื่อวันวานที่ผ่านมาดูนะครับกิ่งแก้วตอนนี้เดินเปิดฉากบุกเข้าหาจะทำได้ขนาด ต้องดูกันต่อไปครับ
เดินชนเลยครับ ลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้ว
ต่อยไปยิ้มไปด้วยครับทางด้านของกิ่งแก้วครับขยับเดิน รูปร่างจะสูงกว่านิดนึงนะครับมุมน้ำเงิน แม่เป็นนักมวยสาวอารมณ์ดีครับโอ้หมัดขวาเปิดเอาศอกตีตีตีโอ้โหเริ่มจะเห็นแล้วครับนี่ครับสมฉายาครับขุนเข่าเสียงหวาน
จะบอกว่าฉายานี่มีที่มาครับเราได้เห็นแล้วนะครับกิ่งแก้วเมื่อสักครู่นี้ เน้นปล้ำตีวงใน ถือว่าทำได้ดีครับแต่ต้องทำให้ได้ต่อเนื่อง โดนหมัดไปเมื่อสักครู่นี้ครับเพชรลดาตอบโต้ทำได้สวยเหมือนกัน นี่ครับ ทิ้งจังหวะมาแล้วมีแข้งขวาเหมือนกันครับเพชรลดาแต่ว่าตอนนี้ครับกิ่งแก้วบูแตกเลยครับเกาะในตีได้ไหมตีไม่ได้แยกออกมา
สนุกแล้วครับแค่ยกแรกนะครับ เราก็เห็นอาวุธแล้วครับ ไม่ต้องมาเขี่ยไปเขี่ยมาครับยุคใหม่เกมใหม่ครับคิดใหม่ทำใหม่เพื่อวงการมวย เอาละครับ แก้มที่ปัดด้วยบัชออนตอนนี้เริ่มจะเลอะแล้วครับคุณเพชรอ้าวหมดยกแรกครับหายใจครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกัน
เฮ้ยไม่เต้นแล้วเฮ้ยต้องเต้นด้วย ดูคะแนนดูคะแนนใครนำหาคะแนนที่ตรงไหนวะ ดูคะแนนใครนำ
ผ่านไปยกที่หนึ่งนะครับ
ดูได้ใครนำ
ลุ้นกันต่อครับ
ไม่บอกคะแนนนะ
เราพยายามปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆครับ ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการออกอาวุธมวยไทยนะครับ มีความสำคัญทั้ง5ยกครับ จบยก1โชว์คะแนน จบยก2โชว์คะแนนครับ ถ้าน็อกภายในยกนั้นก็จบข่าวเลยครับ ไปก่อนนำก่อนนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ เหมือนวิ่งแข่งกัน5รอบครับ เหมือนวิ่งแข่งกัน5รอบเอาแล้วครับเดินชนแล้ว ไม่สนว่าจะดีกรีอะไรครับ
หัวบอลให้ดักศอกนี่แล้วมาเดินเข้าให้มันหักศอกไป
กองเอาไว้หลังเวทีก่อนครับ ศักดิ์ศรีดีกรีเท่ากันครับวันนี้บนเวที เอาครับฟอร์มหลังจะเลิศหรูยังไงให้ดูอาวุธครับ สองสนามที่ผ่านมานั้นสนุกทุกคู่ครับมวยหญิง วันนี้สนามที่3ครับ ชุมพวงโคราช
ลุยเลยครับ กิ่งแก้ว ขยับมาโดนขวาครับแข้งซ้าย กรรมการสนธิเดชสับด้วยซ้ายขยับมาแข้งได้มาซ้ายทีหนึ่งเพชรดา
เขาเหนื่อยแล้ว
ดูเลยแข้งซ้ายจะมาเมื่อไหร่ครับแข้งซ้ายซ้ายดึงอ้าว ทีมงานบอกขยับเลยโอ้ยแข้งซ้ายเต็มแข้งครับ
ทำได้สวยครับเมื่อสักครู่นี้สายยาวลากมาเลยครับอ้าวมายังเดินเบียดเข้าหาทำไงขยับหาช่องซ้ายมาอีกแล้ว ทำได้ดีครับกิ่งแก้วในขณะที่เพชรดา รับมากอย่างมากมายไม่ได้นะครับอย่ารับเพลินต้องโต้ด้วย
ทำดีแล้วทำต่อครับ เอาครับซ้ายยอดหน้าเหมือนกันครับ เพชรดาขวา
เดี๋ยวมันก็หมดแรง
กิ่งแก้วซ้าย
แก้วอ่ะ
หมดยกที่2
ฮะ แล้วเขาบอกคะแนนที่น้ำเงินคะแนนเลยนะ
ไปเตรียมตัว
ไหนบอกคะแนนยกอะยกไม่เห็นเลยนะ อ๋อโน่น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 
เอา
พี่ คะแนนเสมอก็นะบอกมันนะคะแนนเสมอนะ
คะแนนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณนกเมื่อสักครู่นี้9-10ทั้ง3เสียงครับ
มุมไหนล่ะ
น้ำเงินสินะ
บอกด้วยบอกด้วย
90 90นะครับ
นำแล้วสิ
น้ำเงิน น้ำเงินนำอยู่นะครับ
ต้องลุยแล้วฝ่ายแดง มวยนี่ออกอาวุธให้เข้าเป้านะครับ ออกติดหน้าแข้งติดแขนนี่ไม่ได้คะแนนนะครับ ได้แต่ความช้ำไปต่อลูก
ให้มันเดินให้มันเดินมา
ไปเลยไม่ต้องรอ
ให้มันเดินมาเลย
ไม่ต้องรอแล้ว ประเภทด่วน99เลย
ให้มันเดินเลยให้มันเดินเลย
เอาแยกออกมาครับกรรมการ
เดินเลย
มาถึงตอนนี้เนี่ยทางด้านของเพชรลดา
ให้มันเดินให้มันเดิน
คิดเร็วทำเร็วนะครับเนื่องจากว่า2ยกคะแนนเป็นรองยกนี้จะทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับ เดินเข้ามาแม่เตะขวาสู้เอาสู้กับซ้ายของกิ่งแก้ว กิ่งแก้วมีหมัดกระหากเอาโอ้ยเตะไปทีหนึ่ง
โอ้ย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 ชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ย ไม่ไหวครับกรรมการนับครับ ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ด้วยนะครับให้กับนักมวยด้วยครับโอ้โหวันนี้มาดูหลายๆครับอ่ะน็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกดูครับไอ้โอ้โห
เร่งแล้วนะครับเร่งแล้วอาวุธเร่งแล้ว
แม่เอ้าเปิดหนึ่งสองเร่งเร่งแล้วเร่งแล้วบาทหนึ่งสองบาทไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุติเลยครับโอ้โห
มีโอกาสร่วงมีโอกาสหลับครับ
เด็ดขาดจริงๆครับกิ่งแก้วอินยิ้มมวยไทย